สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบแปด ครับผมครับ ครับก่อนอื่นก็จะมี แนวทางตัวเลขมาแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี นำเด้อครับผมครับสำหรับ ตัวเลข พี่ประกายครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยครับผมครับ เลขล่างพี่ประกายหมดบังหันเด้อครับพี่น้องวิ่งล่างเจ็ด ลูดหลักหน่วยล่างครับผม ตัวประกบแปดเก้าศูนย์ครับเพิ่นบอกในคลิปว่า แปดเก้าศูนย์ยังไงก็มาครับพี่น้องเนาะเป็นสูตรที่ว่าชนกัน นี่นะครับผมแปดเจ็ดตรงๆสามคู่แล้วก็ แต้มล่างครับผมห้ากับเจ็ดเข้าห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยได้ครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เชฟสมชายครับผมเชฟสมชาย อ่าสี่ห้าหกครับผมเพิ่นกับ มีแนวทางตัวเลขเด็ดคือกันได้อครับผมเป็นสายบนครับพี่น้องเนาะที่จะนำเสนอในคลิปนี้ครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก็ เดี๋ยวพี่น้องจี้หลายท่านครับผมสอบถามมาเกี่ยวกับตัวเลขของพี่ประกายไปฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผมกับ พี่ประกายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบแปดครับผม เอาไปฟังบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขครับผมเพิ่นจะให้เมื่อใดครับผมสำหรับพี่ประกายเด้อครับผม พี่ประกายครับมาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะเป็นยังไง
พี่ประกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเชีย
ครับ
อันแต่เสาร์ดินี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ยครับผม
เอฟ ซี ถามหาหลายหลาย เพิ่นว่าคือนานลงแถแต้มพี่ประกาย
โอ้
อัน แม่แม่เสียงหวานบ่เฒ่าคุณคุณยายเสียงหวานถูกใจพี่ประกายหลายเพิ่นถูกนำ
แม่น ครับ
โอ้เออดีใจน้ำอยู่ผู้ถือผู้ตามแหละเนาะเออ
เพิ่นเว้าบ่เศร้าเลยเด้พี่ประกายเพิ่น
เพราะว่าเลขนะมัน
เพิ่นดีใจหลาย
จอไปจะหางสามหางมั้งงวดที่แล้วเนาะเออ
ครับผม
แม่น
แม่น
ค่ะ
เต็มเต็ม
จอไปไอไอศูนย์เจ็ดไอตัวลอกกับเป็นแปดเจ็ดตัว
อืม
ครับ
กัน เก้าเจ็ดนี่แหละเออก็เลยบอกว่าผู้ใดงบหน่อยให้ซื้อศูนย์เจ็ดกับแปดเจ็ดเก้าเจ็ดบ่ซื้อก็ได้งวดที่แล้ว
อืมบาดนี้
แต่ว่าเอฟ ซี เพิ่นก็สิถือน้ำลายอยู่ เพิ่น
รูด
อืม
โอนอันมาซอยค่าสมุดปากกากะกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่แต่ก็ขอบคุณทางช่องเนาะ
เต็ม เออครับผม ครับ
แม่นโอนมาให้เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ล่ะให้เพิ่นเพิ่นว่าเอาไปให้พี่ประกายให้แม่แหน่กับพ่อแหน่ก็เอาไปละเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อัน
ให้เฮงๆรวยๆเด้อให้ไอ้รวยๆยกช่องอีกอันล้อไอ้กระดาษอยู่น้ำเสียส่งมาน่าจะฮอดมื้อนี้หรือมื้ออื่น
ครับ
ฮอดไวอยู่เนาะพี่ประกายเนาะ
แม่นเออก็ขอบคุณหลายๆเพราะว่าอาวุธกระเบิดกระดาษกระเบิดยังว่าโอ้ยแต่เนาะ
ส่งสุเทียฮอดไว้ค่ะ พี่ประกายเพิ่นออกไปยากค่ะท่านผู้ชมบ่คือผู้อื่น
ครับแม่น
บ่ได้ออกไปเด้อืม
อืมบ่ได้ออกไป
พอเฮาอยู่ในบ้านพอหมอเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเฮาก็เฝ้าบ้านแหมบ่ได้ออกไปทางนอกคือเขาเจ้าเด้อืม
ครับ ตอนนี้ก็ไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมพี่ประกาย
<laughs> แต่เดี๋ยวตน
เกือบแล้วเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ๋อครับผมเหลือสิบ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า
เฮ็ดประมาณเก้าสิบแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักบ่กี่มื้อ
ครับผมแม่น
เนาะค่อยอันนี้เพราะว่าเลขเขามันจอหน่อยหางนั่นเออมันจอหน่อยหาง
ครับ
เพิ่นว่าของเพิ่นมันหน่อยคู่คือจัง เอฟ ซี เห็นให้เพิ่นตัดคักๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม ลงเลขลงเลขหลายคู่บ่เป็นน่ะแล้วล่ะเออ
อืม
เดี๋ยวให้เพิ่นตัดก่อนเนาะครับ
แม่นเพราะว่าอันนี้เพิ่นสิว่าเฮาอั่นกักไว้อะนะ
เพิ่นเพิ่นได้แล้วครับผม
บ่บ่ได้กักดอก
บ่ทันได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวจักมื้อสองมื้อ
ครับ
บ่บ่
เดี๋ยวกระดาษอาจจะมาฮอดมื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่ล่ะกระดาษน้ำเสียส่งมาแล้ว
พี่ประกายบ่ได้กักงวดว่าหันเกือบปล่อยมือเลขออก <laughs> งวดว่าหัน
ครับ
<laughs> แม่นอยู่เออ
แม่น
เกือบปล่อยมือเลขออกอันนี้อีกต้องหลายมือเนาะพี่ประกายเนาะ
แม่รู้มื้อนี้เขาก็วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเอง
ครับ
อืมค่ะ
มีเวลามีเวลาอยู่
เอาได้ยินเสียงแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียมื้อนี้สิไปอุดรดิพี่ประกาย
ครับ
อ๋อเตรียมงานพร้อมแล้วเนาะเออซื้อ
แม่น
ผักนางอ่างหญ้าแล้วก็แนวกินเสริมอีกก็
ของ อืม
ถังน้ำแข็งก็สั่งมาแล้ว
ยาก แน่เออวันที่ยี่สิบสี่มื้อไปติวันที่ยี่สิบสี่มื้อไป
แม่น
แม่นครับ
มื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาโฮมกันเนาะ
อืมวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามก็ซ้ำมื้องานแหละเนาะยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้อเข้าไป
ยี่สิบสอง ยี่สิบ
ครับผม
มื้องานแท้ๆยี่สิบสี่
สามมื้อกินเนาะค่ะ
ยี่สิบสามยามมื้อแลง
ว่าอัดคลิปก็อัดคลิปงานก่อนละ
ครับ
<laughs> รางวัลใหญ่
เอาเรียนเชิญเด้อพี่ประกายครับผม
<laughs>
<laughs> เรียนเชิญครับ
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอัดฝากกันผูกแขนไปฝากผูกแขนไปบ่ได้ไปกันอัดซ้ำไปแล้วล่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าอันขอให้ถูกข้ามโขงพร้อม
แม่นครับผม
อืม
แม่นแม่นมื้อนี้มื้อนี้
ตามโค้งมือแรงเนี่ย ครับ
ข้ามโขง
มั่นใจมื้อนี้ก็ เอฟ ซี ไปตามส่องน้ำเชี่ยผ้ารวย
ค่ะข้ามโขง
เออ มั่นใจอยู่เลขบนก็ได้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็บ่ผิดหวังดอกว่าแต่ว่าเขาจอเลขหน่อยหางมันเลยจอบ่เข้า
แม่น ครับ
เอาพี่ประกายบัดนี้สิอันแม่น้องพี่มาแต่งตัวถ่าแล้วบัดนี้
จ้า
ก็ได้อัดคลิปให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับอีกจักสามมืออ่าสองสามมือครับผม
มือสองมือนี่ล่ะ อาจจะเป็นมืองานก็ได้
จ้า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาพี่ประกายขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็เว้ากันเนาะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นรอหลาย
อีกอยู่เพิ่นก็ได้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับให้เพิ่นคัดกรองนะครับ
งวดว่างหันนี่เฮงเฮงไก่มือเล็กออกพุ่นเนาะเฒ่าปานพอผู้ถอกพุ่นเนาะ
แม่น ครับแล้วรอวันที่สิบกว่าๆเพิ่นครับผม
อืม เพิ่นอยากได้อันเพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปก็เป็นห่วง เอฟ ซี อยู่พี่ประกายก็เห็นคือกันค่ะท่านผู้ชมก็คุยกัน เพิ่นตัดเลขอยู่มัน มันบ่ทันได้ลงโตไหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ เพิ่นให้เลขหลายคู่ว่าเป็นครับผมเพิ่นว่าได้เพิ่นตัด
แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ปล่อยดู
ครับ
เอฟ ซี ก็เห็นเพิ่นบ่ได้ปล่อยดูอันเฮาอย่าฟ้าวไปเร่งเนาะค่ะ พี่ประกายเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เพิ่นเพิ่นบ่สอบปล่อยเดี๋ยวมานั่นมาย้ำเดี๋ยวมานี่ เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยให้แบบนี้
ครับ
ค่ะงวดว่าหันคลิปเดียวบ่แม่นบ่เฒ่า
คลิปเดียวครับผมบนล่างเลยครับ
อืม บนล่าง อีกอย่างหนึ่งสมุดปากกากะบ่ทันได้ฮอด เพราะว่าน้ำเชียส่งได้ สองมื้อแล้วบ่ฮึ
แม่นประมาณสองมือแล้วครับผม
ค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เพิ่นซอยเซียนแต่ละท่านเพิ่นก็ระบุชื่อมาพร้อมผู้ที่เพิ่นซอยแล้วก็น้ำเชียก็มาเชียก็ส่ง ให้เซียนแล้วก็ส่ง เอ่อสลิปให้แม่ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับ
ค่ะบางท่านก็ได้สมุดเพิ่นไป อ่าเพิ่นไปเฮ็ดต่างหากเพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอาครับผม ครับกะรอครับพี่น้องเนาะรอก่อนเด้อครับผม
ค่ะ เอาเชิญเอฟ
ถ่ายคลิป
ซี เนี่ย
ครับผม ครับขอเรียนเชิญเด้อครับผม
<laughs> ถึงเซียนพร้อม
ครับถึงเซียนถึง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
ทุกๆท่านพ่อพ่อแม่แม่ครับ
แต่ว่าก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แล้วก็เซียนเนาะที่เพิ่น ผูกแขนอูน้ำชัยมาค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะน้ำใจเพิ่นค่ะ
ครับ ครับผมเอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมในคลิปนี้ครับผมมาพบกับ เลขของเชฟสมชายสี่ห้าหกพี่น้องซี่ก็คงจะ คุ้นชื่อเพิ่นอยู่เด้อครับผมเพราะว่า ช่วงหนึ่งเพิ่นก็ หลักร้อยนี่แม่นมากครับพี่น้องเนาะหลักร้อยเพิ่นแม่นมากครับผมสามงวดติดสี่งวดติดครับผมหลักร้อยครับรวมไปถึงบ่ว่าสิเป็นเลขชุดประกบคู่ครับผมเพิ่นก็ ร้อยเขาดีนะครับผมเผลอบ่ได้คือกันครับผม คลิปนี้ มานำเสนอครับผมกลับมาอีกครั้งกับเชฟสมชายสี่ห้าหกเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นบนหกกับสี่ครับผม ตัวประกบแปดศูนย์เก้าเน้นไปที่เก้า สองตัวบนครับ หกแปด หกศูนย์ หกเก้า สี่แปด สี่ศูนย์ สี่เก้าครับ เน้นสุดๆขีดเส้นใต้ตัวเดียวหกเก้าครับ หลักร้อย ห้านี่แหละครับผม หลักร้อยที่เด็ดของเพิ่นเลยครับผม ห้าตัวเดียว ห้าหกเก้าครับพี่น้องเนาะ จัดไปเลยครับผมห้าหกเก้า นี่ครับ สามตัวห้าหกเก้าครับผม สามตัวบน นี่แหละครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเช็คเลขของเชฟสมชายสี่ห้าหกครับผมครับ อ่านสื่ออย่างจักหน่อยครับพี่น้องเนาะครับ ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ได้ รับชมรับฟังกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของพี่ประกายเด้อครับผมเพิ่นจะมาเมื่อใดครับผมอีกจัก สองสามวันครับผมครับเจอกัน กับเลขล่างพี่ประกายให้เพิ่นคัดเน้นๆก่อนครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ครับผม ได้เลขของเชฟสมชายสี่ห้าหกครับผมมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับหลักร้อยตัวเดียวพร้อมครับพี่น้องเนาะหลักร้อยตัวเดียวนำ ครับสามตัวครับเน้นๆเลยครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่นให้ ขีดเส้นใต้คู่เดียวเลยครับผม ขีดเส้นใต้คู่เดียวครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเชฟสมชายสี่ห้าหกครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ